สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับกับผมแซมวิ่งครับผม นี่ฮะ วันนี้อยู่กับเสี่ยปักครับ ดีครับเสี่ยปัก
สวัสดีครับ
เออ เป็นไง ครับครับจะเคลียร์เราเนี่ยฮะ
เละเละ สองเที่ยว
สองเทีย
นี่รอบที่สาม
อันนี้โอ้อันนี้รอบที่สาม
ครับ
รอบที่สามอยู่หน้าพวงมาลัยเลยครับจะขี่เขาบอกกล้าครับขึ้นบอ เฮ้ยอย่าไปกลัวอะไร ถอยเป็นยังเนี่ย
ไป
ฮะ
เป็น
เป็นอยู่บ่ นี่ครับอันนี้รอบที่สามครับ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้า
ฮะ
ห้า
สิบห้า เอาซ้ำลงหมิ่งตัวกัน
ครับเอากัน
อ๋อเรียนเรียนเรียนมมสามเหมือนกัน
ครับ
โอ้ เรียนซ้ำลงหมิ่งเลยตัวกัน โอ้ เดี๋ยวก็เก่งครับ นี่ครับ นี่เถ่าแก่ใหญ่ครับ เถ่าแก่ใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม นี่เราจะไปวอครับเพิ่งกินข้าวเสร็จครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จ โอ้ยขับเก่งแล้วไม่ต้องงานดอก ขับเก่งแล้วขับเก่งแล้ว
จริงก็พอ
<laughs> ใส่เกียร์คล่องมากเลย ดูการใส่เกียร์ก็รู้แล้ว ครับเสียเกาะไปละ ไปแล้วไปแล้ว เนี่ยเทเลอร์อื่นจอดนี่เลย ทีมงานบุญรอดเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 นี่เขานี่เขานี่เออ ไปอีกไปอีก
นิดนิดนึง อ๋อ
นั่นแหละ จวด แต่ขับสบายมากเลยนะคันนี้ ขับแล้วแบบ ยอดเลย อยากได้อีกคันหนึ่งเลยครับ เซแจ็คมาแล้วเซแจ็ค ต้องเอามาดันกับคันนี้แล้วเนี่ยฮะ กล้าดันปะ ฮะ ฮะ
ได้อยู่
ไอ้กล้าอยู่ใจเย็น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  เออเซแจ็คนะครับโอ้มาวิ่งกับบุญรอดครับ อันนี้จะเป็นเสียงคลาสนะครับพี่น้องเสียงคลาส ต้องเอาจระบีมา ทูทู มาใส่จักหน่อย มันเอียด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  ให้รถถอยลงบ่อได้ถอยอันนั้นได้ก็โอเคแล้ว จวดแล้ว เอ้าเสียริวทำไมมาจอดตรงนี้ เป็นอะไร นอนเบิ่งหนังโป๊วะ หึ อาด รายการเลยเนี่ย รายการรายการ
ใครอยู่คันนั้นน่ะใครขับใครขับอ่ะ
ฮะ ลูกพี่ลูกพี่
ใคร
ฮะ
ป้าตุ้มน่ะ
ไปดูอ่ะใครขับ
ใครอยากไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันพี่น้องใครขับ
นี่ครับตามน้ำซิ่งครับ
เรื่องก่อนใครขับอ่ะ ทำไมแบบมีเสียงแต่แบบ จะก๊อกก๊อกก่อน ก๊อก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  โอ้ นึกว่าใครขับเนาะ โอ้ วันนี้มีตัวแทนเหรอวันนี้มีตัวแทน
มีตัวแทนครับมีตัวแทน
มือใหม่เนาะพี่น้องเดี๋ยวมาดูมือใหม่ลงบ่อนะคะนี่
วันนี้ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ
เดินถ่ายอย่างเดียวเลยก่อนนี่ ได้ยินข่าวนะว่า
อะไร
ว่าออกรถใหม่
ยี่
ยังไง
ยี่ ยี่
สวยมาก
บ่ไม่ดอกบ่สวยดอกครับ
สวยมากนะคะ
เหรอ
ขอคุณแม่ขึ้นด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เฮ้
แล้วพ่อตั้มอยู่ไหนล่ะพ่อตั้ม
ย พ่อตั้มไปรับเด็กค่ะ
โอ้ย
พ่อตั้มมีเด็กนะพี่น้อง
พ่อตั้มมีเด็กแล้ว
พ่อตั้มมีเด็ก คันนี้ใครขับนะพี่แซม
เสียเกาะเสียเกาะ
ไม่ไม่คันนี้น่ะ
ไหน เสียปักเสียปักนี่เสียปัก
อ๋อ นี่ โอ้ย
โอ้อาเซ็ก โอ้ยบักจกเอ้ย โอ้ยสุดเลยโอ้ยเนาะ
โดนแน่เนาะ เหยียบฝุ่นแตกโดนแน่แล้วค่ะนี่
ขาแรงขาแรงเจอขาแรงแล้ว
ขาแรงใครขับคันนั้นพี่แจ็ค
ฮะ อันไหนนี่เซ็กอะเซ็ก
แจ็ค
อันนี้จะลงงานวันเลข
อันนี้โรงงานวันแรกแล้วก็มาเจอ
ใช่แล้วครับ
YouTube ช่องดังนะพี่น้องเราจะตาม YouTube ช่องดังไป ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังรู้จักเราอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่
รู้จัก
นี่
อืม
เขายังรักเราอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเขาดังแล้วนะพี่น้อง
ยีรักเหมือนเดิมครับรักเหมือนเดิม
นี่ฝากด้วยนะคะตั้มดัมซิ่งสวัสดีค่ะ
อืม
เฮ้
<laughs>
ยนี่นะพี่น้องหน้าตาชมหน้าสุดหล่อ ของช่อง YouTube นะพี่น้องกำลังดัง
เย้
มาแรงมาก
เออ
อยู่นะพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวให้ช่างเขียว
เดี๋ยวเรามาดู การประกอบกัน
เช็คอะไรเนี่ย ดูน้ำครับ อ่ะไปแล้วครับ ดั้มกรีน แต่เสื้อเหลืองๆนั้นจะเป็นลิงนะครับเนี่ยเป็นลิงครับ เอ้า กินกล้วยวะ กล้วยวะ กินกล้วยวะ มากินป่ะ โอ้วันนี้ลิงจะไม่กินกล้วยครับ ลิงจะไม่กินลูกกล้วยแต่จะกินเอ็มร้อยครับ ดูครับ โอ้ย สุดได้เนี่ย ลูกลังลูกลังมึงนี่จะเป็นลูกลัง ให้เสียเกาะมาขับให้ครับ จ้างเสียเกาะ มาขับให้นะ ฮะ อย่างนะ ของเฮามันไงไงแบบไรเนี่ย คิดว่าขึ้นไหวปะ บ่ไหว คือว่าบ่ไหว
บ่ไหว
เฮ้ย รถ
บอกเลยว่าบ่ไหว
ยังวะ อ๋อน้ำน้ำน้ำนี่ด้ามด้ามด้าม มันเป็นไฮดรอลิกตัวนี้ ด้ามด้ามครับ ที่จอดตะกี้เลย
ใส่สนิทพอดี
ฮะ
ดับมันไง
เห็นเนาะ เอาลงมาลงมา นี่ครับสกอร์นี่จะดูแลรถดีนะรักษารถดีมาก เอาดูจะขึ้นไหวไหมเอา เออเอาเยี่ยมเยี่ยมยายเขามันยายเขาโอ้ โอ้ไปแล้วครับพี่น้อง เออเฮ้ยขึ้นไหวใช่ปะ สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลย เหม็นควัน เนี่ย เอาเสียปลั๊กเสียปลั๊ก มาแล้วครับ โอ้ โอ้ เจนัทเจนัทสุดยอดสุดยอด เออ ไปแล้วไปแล้ว ฮะเจนัทเจนัท ไหน ยัง ยังยังยัง เอาเต็มแล้วครับ เลยเหยียบไปเลย เออละเยี่ยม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 เออเยี่ยม ถอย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 เอาไหมเอาไหมแห้งๆเลยแห้งๆเลยอีกถอยอีกถอยอีก ถอยอีก เออ เหยียบแห้งเลย เหยียบเหยียบเหยียบ จวดจวด เออนั่นละนั่นละโอ้ ไม่ไหวครับไม่ไหว พอก่อนพอก่อน ไม่ไหวนะพี่น้อง ไหนมาสอบถามหน่อยสิ เป็นยังไง ฮะ โอ้ มันหนืดแล้ว เสียปักนี่แรงจริงๆนะเสียปักนี่ขาแรงครับ จวดอย่างเดียวครับ อ่ะ มาดูครับทุกคน จะขึ้นได้หรือเปล่า น้ำกรีนไปแล้วขึ้นได้สบาย คันนี้ยังขึ้นไม่ได้นะ มันหนืดครับ เอ้า เออ โอ้หมดครับหมดครับหมดแรงหมดแรง ใจเย็นใจเย็น อ่าสองร้อยสิบครับ ครับผมเออนี่แหละนี่สะเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว ขึ้นมาไหวครับ เดี๋ยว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  รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อ้าว ทางเขียว จัดการให้นะ ขึ้นไม่ไหวครับ ทางมันชันด้วยแหละเอาเออนั่นแหละเหยียบเลยจวด จวดไปแล้วครับพี่น้องโอ้ สุดยอดเลย จวดจวดพี่น้อง เออ นี่ครับสุดยอด สุดยอดมากๆให้ช่างเขียวย่ามทางก่อน นี่ครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ